เนี่ย
แรงอ่ะ
หลบดิ
มันพื้นที่ออกไปตรงนู้น
เตะยังไงแล้ววะขึ้นเนี่ย
ระวังโซ่มันฟาด
หลบให้ดัน
เปลี่ยน เออ
เออมั่ว โอ๊ย ออกนอกเขตได้ไง
ไม่ได้ออกนะ เนี่ย
อ้าว ไอ้โซ่
เนี่ยเน้นไม่หลบอ่ะ เนี่ย อะไรวะ เฮ้ยได้ เฮ้ยได้ว่ะ
ห้ามนั่งลงมาห้ามย่อลงตีนะ
โอเค ไม่ย่อ เนี่ย
ขาด้านนี้มันหลบไม่ทันว่ะ โซ่ อ้าว ตีแรงเกิน
อ้าวเหรอโทษเบาก็ได้ ดูท่าตีนะ มีอะไรเล่นบ้างอะ
เออมีอะไรเล่นบ้าง ไม่มีเลย
เดี๋ยวขอตีหน้าทีเดียว
โอ้โหโซ่เขาจะของ่ายขนาดนี้ ให้เขาฟาดปากโซ่ทิ้งไหม
น้ำหนักไม่ลดเลยวะ
ให้ฟาดปากโซ่ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
โซ่ให้ในฟาดปากโซ่ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
โซ่ให้ในฟาดปากโซ่ได้ไหม
ว่ายน้ำดิมันเน็ต
ไปว่ายดิพี่ไอ้ว่ายแล้วเนี่ย
ไม่เกี่ยวเลย คิดอยู่มันอ้วนว่ะไม่ไหวเนี่ยอ้วนไหม
มันมีเนื้อนิดหน่อย
ไม่ไหว
ไปดิไปว่ายเป็นเพื่อนพี่ไอ้
เมื่อ เช้าวิ่ง40 รอบมัน คอเลสเตอรอลไม่เผาเลย
ไปเป็นเพื่อนพี่ไอ้ไป
ไม่เอาแคทว่าเราไม่มีผู้ชายว่าอยากให้ผู้ชายว่าด้วยมันดูไม่ดี
ไม่เป็นไรโอ้โห มันดูไม่ดี
ปกติเป็นสุภาพบุรุษไงจ๊ะ
ตุย
มีคนแกล้งเลยเน็ตไม่ลงถ้าเน็ตลงจะไปแกล้งเขาหน่อยเอ้ย เอ้ย
8-5
เฮ้ย
ฮ่า ไอ้สัส โอ๊ย เฮ้ยโซ่ถ้าจับเมื่อกี้เขาล้มอ่ะ ห้าม โซ่อย่าเกรียน ว้าย มันจะโดนเตะเลย
โอ้ยเหนื่อยวะ
เออ แล้วทำไมแค่นี้เหนื่อยวะ
มือขวาพอ
ไม่เอาพี่ไม่ถนัด 1-0
อื้อหือ
2-0
ถ้าจะตบขนาดนั้นออกไหมอ่ะ
ลงโดนตัวแกเมื่อกี้อ่ะ
ออกไปนู่นเลย
ถ้าอยากออก
โอ้ยแรง
3-0
ใช่ถามจริงวิ่งไหม
เว้ย
ถ้าวิ่งจะได้วิ่งไม่มีเพื่อนวิ่ง วิ่งสักอีก30 รอบ
ยังไงมีคนอยู่ในสายอยู่
ไม่มีเพื่อนวิ่ง พรุ่งนี้วิ่งไหมตอนเช้า
วิ่ง
ตื่นให้หวานนะ
เขาตื่นเช้าอยู่แล้ว
อย่าแบบ
5-0
จะทำให้ตรงนี้เป็นตัววีเลยนะ
อะไรออกบ้างนะ
อาจารย์
1-0 5-1
โอ้โห
ยกเบลไปเนี่ย
โอ้ย
เล่นเบลมาเร็ว มีอะไรไหม
เล่นมาแล้วเล่นแบต
เล่นแบดดีกว่า
ไม่แพ้แล้ว
ชอบเล่นแบดดีกว่า
มีไม้ไหมล่ะ
นี่ไง ไปแพ้
เดี๋ยวมา
โคตรโกงเลยอะ เหรอ ความรักอาย เจ้า ลอยลงมาหรือไร มาโดนจิต มาโดนใจ เสน่หา